ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมารูปแบบใหม่นะครับผมเราจะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันครับ โดยเลือกมาเฉพาะภาคเหนือโดยเฉพาะนะครับผม ภาคเหนือทั้ง 15 จังหวัดครับผม มีรายละเอียดจนถึงระดับอำเภอนะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหรือไม่ตก โดยได้รับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และศูนย์กรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์ทางภาคเหนือนะครับผม เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 25 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับทางภาคเหนือกันครับผม โดยมีจังหวัดดังต่อไปนี้ครับที่ภาคเหนือที่คาดการณ์ว่าวันนี้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย มีฝนตกหนักสำหรับจังหวัดทางภาคเหนือนั้น วันนี้มีพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ แทนค่าด้วยสีเหลืองครับผม เราอยู่ในระดับ 30.5 จนถึง 90 มิลลิเมตรนะครับได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม รวมเอานครสวรรค์เข้ามาด้วยเลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับในช่วงตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาและอาจจะมีตอนค่ำคืนอีกครับผม โดยเชียงใหม่ ลำปาง ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่มีน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมขัง น้ำป่าไหลหลาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำปิง เรามาดูรายละเอียดของการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือกันครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดทางภาคเหนือนั้น ตั้งแต่ของวันที่ 25 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยภาพรวมภาคเหนือมีสภาพอากาศที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือนั้น ได้มีการแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือออกเป็นรายจังหวัดกันนะครับผม มี 15 จังหวัดครับ เรามาติดตามกันได้เลยครับ ในการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือแบบละเอียดนี้ได้รับข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม โดยวันนี้ภาคเหนือตอนบน คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ถึง 31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ปริมาณฝนใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของภาคเหนือนั้น ได้วัดได้ปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่ 165.3 มิลลิเมตร ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตกค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ แถวแม่ริมเชียงใหม่ ก็อาจจะรวมไปถึงแม่ริมสันทราย แถวโน้นนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ด้วยครับผม ซึ่งอาจทำให้น้ำปิง เอ่อล้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยภาพรวมของฝนตกเมื่อวานนี้ จะมีฝนตกหนักอยู่แถวจังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายนะครับผม เมื่อวานนี้ส่วนที่อื่นๆนั้นคาดการณ์ว่ามีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับสำหรับทางภาคเหนือ เรามาดูรายละเอียดการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคเหนือ 15 จังหวัดกันครับผม วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดลำพูนนะครับผม ลำปูนนะครับ มีคำขวัญว่าพระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวีศรีหิริปุญชัยนะครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันพุธที่ 25 กันยายน โดยมีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ได้แก่อำเภอแม่เสลียง สบเมยนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปาย เมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่ลาน้อยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม มาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดเชียงรายประจำวันที่ 25 กันยายน โดยภาพรวมของจังหวัดเชียงรายคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับโดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอพญาเมงรายขุนตาล อำเภอเทิงอำเภอป่าแดดอำเภอพานเวียงป่าเป้าแม่สลวย อำเภอแม่ลาวอำเภอเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับและก็อำเภอเวียงชัยครับผม ตามที่เป็นข่าวเวียงป่าเป้าได้รับผลกระทบนะครับผมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันครับผมส่วนทางภาคส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยของเชียงรายวันนี้ ได้แก่อำเภอแม่ฟ้าหลวงแม่จัน แม่สายเชียงแสนอำเภอดอยหลวงอำเภอเชียงของและเวียงแก่นนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29 ต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียสครับเรามาดูสภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมวันที่25กันยายน เชียงใหม่วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอกัลยาณีวัฒนา แม่แจ่มฮอดอำเภออมก๋อยนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผมไล่มาตั้งแต่แม่อายฝางชัยปราการเวียงแหงเชียงดาว แม่แตงพร้าวดอยสะเก็ดแม่ออนสะเมิงแม่วางอำเภอจอมทองอำเภอดอยเต่า อำเภอแม่ริมสันทรายอำเภอเมืองเชียงใหม่หางดงสารภีสันกำแพง สันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะครับคาดการณ์ว่าแม่ปิงได้ล้นตลิ่งและขยายวงกว้างออกไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำการป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเนื่องจากว่าท่วมมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับผมและก็จะมีมาเรื่อยๆครับเนื่องจากฝนทางเหนือก็เริ่ม ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้ได้รับหย่อมความกดอากาศต่ำครับผมเรามาดูจังหวัดลำพูนกันครับผม ลำพูนวันนี้25กันยายนโดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอแม่ทาอำเภอทุ่งหัวช้างส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับเช่นบ้านที่อำเภอเมืองลำพูนอำเภอเวียงหนองส่องอำเภอป่าซางบ้านโฮ่ง และอำเภอลี้นะครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่30ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสครับแล้วมาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับผม25กันยายน เมืองลำปางเมืองรถม้า มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอเมืองปานแจ้ห่มอำเภองาวอำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับวันนี้เช่นวังเหนือ ห้างฉัตรเกาะคา แม่ทะเสริมงาม อำเภอสบปราบ อำเภอเถิน และแม่พริกเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดแพร่กันครับผม 25 กันยายน พบว่าแพร่วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางของจังหวัดแพร่วันนี้ได้แก่อำเภอหนองม่วงไข่ ล้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น อำเภอลอง เด่นชัย และวังชิ้น ส่วนอำเภอ2นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 30 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม เรามาพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม 25 กันยายน จังหวัดน่านพบว่าวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอบ้านหลวง อำเภอเมืองน่าน สันติสุข อำเภอภูเพียง อำเภอแม่จริม เวียงสา นาน้อย และอำเภอนาหมื่นครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเชียงกลาง อำเภอปัว ทุ่งช้าง สองแคว ท่าวังผา และอำเภอบ่อเกลือนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 29 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดพะเยาครับ 25 กันยายน จังหวัดพะเยาวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะฝนตกปานกลางนะครับสำหรับจังหวัดพะเยา โดยคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกปานกลางอยู่ที่อำเภอจุน อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอภูก้ามยาว ดอกคำใต้ แม่ใจ และอำเภอเมืองพะเยานะครับผม ส่วนภูซาง และอำเภอเชียงคำนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ 29 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียส เรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดตากกันครับผม 25 กันยายน จังหวัดตากวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักวันนี้ได้แก่ท่าสองยาง แม่ละมาด แม่สอด พบพระ และอำเภออุ้มผางนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอสามเงา บ้านตาก อำเภอเมืองตาก และวังเจ้าครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามพยากรณ์อากาศของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม เมืองมะขามหวาน เพชรบูรณ์วันนี้วันที่ 25 กันยายน สภาพโดยรวมของจังหวัด คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอหล่มเก่า หล่มสัก และเขาค้อครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่น้ำหนาว วังโป่ง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดกำแพงเพชร ประจำวันที่ 25 กันยายนกันครับผม กำแพงเพชรวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักของกำแพงเพชรวันนี้ได้แก่อำเภอคลองลาน ปางศิลาทอง และอำเภอชานุวรลักษบุรีนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม เช่นพานกระต่าย โกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองขลุง ลานกระบือ ไทรงาม ทรายทองวัฒนา และบึงสามัคคีนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม พิจิตรวันนี้วันพุธที่ 25 กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร วังทรายพูน อำเภอทับค้อนะครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับ เช่นอำเภอวชิระบารมี สามง่าม โพประทับช้าง บึงนาราง ตะพานหิน โพทะเล บางบุญนาค และอำเภอดงเจริญครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม 25 กันยายน อุตรดิตถ์เมืองลางสาดหวาน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอฟากท่า อำเภอท่าปลา และอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม เช่น บ้านโคก น้ำปาด ลับแล ตรอน ทองแสนขัน และอำเภอพิชัยเป็นต้นครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 31 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัย เมืองมรดกโลกครับผม ในวันพุธที่ 25 กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับ ของจังหวัดสุโขทัย ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับ วันนี้เช่นอำเภอศรีสัชนาลัย ศรีนคร สวรรคโลก ทุ่งเสลี่ยม ศรีสำโรง บ้านด่านลานหอย อำเภอเมือง สุโขทัย คีรีมาศ และกงไกรลาศเป็นต้นครับผม มีฝนตกปานกลางนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 30 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสครับผม การพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลก เมืองพระพุทธชินราชนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งครับผม โดยคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกหนักได้แก่อำเภอชาติการ นครไทย อำเภอวังทองนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผม เช่นแถวอำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอบางกระทุ่ม บางละกำ พรหมพิราม วัดโบสถ์ และอำเภอเนินมะปรางนะครับ ส่วนอุณหภูมินั้นวันนี้พิษณุโลกสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 30 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสครับผม โดยภาพรวมของจังหวัดทางภาคเหนือวันนี้ ส่วนใหญ่จะมีฝนตก และก็เกิดฝนตกหนักอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวทางภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน จังหวัด แพร่นะครับ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมในเวลาดังกล่าว และขอให้ติดตามสภาพการข่าวสารเรื่องมวลน้ำด้วยนะครับ ในช่วงนี้เนื่องจากว่าน้ำปิง น้ำวัง นะครับ เริ่มเอ่อล้นแล้วครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะครับ เข้าช่วยเหลือครับผม คาดการณ์ว่าวันนี้จะตกหนักอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 14 15 ถึง 16 นาฬิกาครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศเฉพาะภาคก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม